ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันมาตั้งแต่ประมาณปลายสิงหาคมปีที่แล้ว ที่ลูกได้เขียนเคสมาครั้งนี้ เนื่องจากทราบว่า หลวงพ่อได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศที่สามทอมดี้เกตุต ซึ่งลูกคิดว่า เรื่องนี้ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อตัวลูกเองและคนอื่นๆเช่นกัน เป็นประโยชน์อย่างแน่นอนจ้ะถ้าฟังแล้วเอาไปคิด ไตร่ตรองแล้วก็ไปทำแก้ไขนะจ๊ะ ตัวลูกปัจจุบันอายุ 28 ปี มีบุคลิกลักษณะคล้ายๆผู้ชาย นี่แสดงว่าเธอต้องภายนอกต้องเป็นผู้หญิง สูง 170 กว่า รูปร่างหน้าตาตลอดจนผิวพรรณดี แต่ออกไปทางแมนแมน คือ ถ้าไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิง ทุกคนก็จะคิดว่าเป็นผู้ชาย แถมหลายคนบอกว่าลูกหล่อกว่าผู้ชายจริงๆเสียอีก ผู้ชายบางคนอาจจะเป็นอย่างนั้น อาจจะหล่อกว่าผู้ชายจริงๆบางคนเท่านั้น แต่ว่าบางคนเนี่ย หล่อกว่า เพราะฉะนั้นอย่ามากให้หล่อเป็นที่สอง รองพระธรรมนี่แหละ ทุกวันนี้ลูกสามารถใช้ห้องน้ำชายโดยไม่ขัดเขิน ไม่มีใครสงสัย ผิดกับเวลาเข้าห้องน้ำหญิงจะมีแต่คนมอง แต่ชักสงสัย ว่ามันไม่เหมือนกันอะ หลายครั้งที่ลูกได้ยินคนซุบซิบกัน หาว่าลูกคงจะเป็นกระเทย ที่อยากใช้ห้องน้ำหญิงก็มี ลูกนั้นเป็นลูกคนกลางมีพี่สาวและน้องชายอย่างละหนึ่งคน ครอบครัวของลูกมีฐานะปานกลาง คุณพ่อมีอาชีพรับราชการเป็นหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม ส่วนคุณแม่ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง <laughs> สลับกัน ลูกจำได้ว่า <laughs> ตอนเด็กๆนั้น ลูกชอบเล่นกับเด็กผู้ชาย เรียกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งเลยทีเดียว แล้วเขาไม่รู้ได้ยังไงยังงงๆเนี่ย ไม่มีความรู้สึกอยากเล่น เหมือนเด็กผู้หญิง แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะความที่เป็นเด็ก พอมาตอนประมาณป.2 ก็ <laughs> มีความรู้สึกแอบชอบเพื่อนผู้หญิง แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก ก็ปล่อยมาเรื่อยๆไม่ได้เอะใจอะไร เพราะไม่เข้าใจว่าที่เราเป็น ที่เรารู้สึกคืออะไร อาจเป็นเพราะสมัยก่อน ไม่ค่อยเห็นคนเป็นทอมดี้กันมากเท่าสมัยนี้ จนขึ้นมัธยม ลูกย้ายไปอยู่กับน้าและลุงก็ยังมี ตอนนี้เริ่มมีคนมาชอบลูกทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ทำให้ลูกลังเลตัวเองเหมือนกัน เอ๊ะเอาไงดี <laughs> แต่ทุกอย่างก็ยังอยู่ในใจเพราะคิดว่า the impossible เป็นไปไม่ได้ ไม่กล้าถามใครและก็กลัวคุณพ่อคุณแม่จะเสียใจ ถ้ารู้ว่าลูกเริ่มจะไม่ปกติ ญาติพี่น้องทุกคน ต่างเก็บความสงสัยและก็กลัวเพราะทุกอย่าง <laughs> ยังคลุมเครือ <laughs> ยังไม่ชัดเจน ช่วงที่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อ คุณแม่ จะอิสระมาก <laughs> ลูกจะค่อนข้างติดเพื่อน แล้วก็ทำกิจกรรมของโรงเรียนทั้งเล่นกีฬา และเป็น <laughs> รองประธานนักเรียนเรียกว่า <laughs> ฮอตมากๆเด่นดังมากๆมีแฟนคลับของตัวเอง <laughs> โอ้โหขนาดนี้เลยนะ ช่วงนี้เองที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ปกติจริงๆแต่ก็พยายามปฏิเสธหัวใจตัวเองว่า เราไม่ใช่พวกนั้นหรอก เพราะลูกเองไม่ชอบเห็นคนที่เป็นแบบนั้นเลย ไม่ชอบทั้งการแต่งกายพฤติกรรม รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบตัวเองไม่ได้ห้าวกากัน ขนาดนั้น ลูกไม่ชอบให้ใครเรียกว่าทอมเลย จะโกรธมากๆและไม่ชอบให้ใครนินทาที่เราเป็นแบบนี้ด้วย แต่ลูกก็ไม่ได้แอนตี้ผู้ชายหรือเกลียดอะไร แต่ว่าตอนมีคนมาจีบก็เพียงรู้สึกว่าไร้สาระ พูดอะไรไม่รู้น้ำเน่าเชย พูดอะไรไม่รู้น้ำเน่าเชย แต่เธอก็ใช้วิธีพูดอย่างนี้ไปพูดกับคนอื่นเหมือนกันนั่นแหละ พอประมาณม.6 ลูกเริ่มมีแฟนผู้หญิงคนแรกในชีวิต เราแอบคบกันจนเรียนมหาวิทยาลัย แต่ก็ต้องปิดทางบ้านไว้ ที่บ้านก็สงสัยมากขึ้นเรื่อยๆถามตรงๆลูกไม่ยอมรับ คุณพ่อถึงขนาด จ้าง นักสืบจ้างคนตาม
จ้าง จ้างให้บอก
จ้างให้ลูกแต่งตัวเป็นผู้หญิง ไว้ผมยาว จ้าง ลูกก็ไม่ยอม ตอนหลังลูกไปเรียนทำอาหารที่ออสเตรเลียก็แอบไปด้วยกันอีก ระหว่างที่คบกันก็ทะเลาะกันบ่อยมาก ถึงขั้นใช้พลังหมัดมวย ลงไม้ลงมือกันก็มี ช่วงนั้นลูกเป็นคนโมโหร้าย เพราะไหนจะเครียดเรื่องเรียน ไหนจะเครียดเรื่องแฟน และยังต้องเครียดปิดทั้งบ้านอีก แต่ถึงอย่างไรก็คบกับแฟนคนนี้ได้7 ปี กลับมาเมืองไทยก็เลิกคบกัน เธอคงเลิกแล้วมั้ง หรือยังไง เพราะลูกเจอคนใหม่ ปัจจุบันแฟนคนแรกนี้มีแฟนเป็นผู้ชายไปแล้ว พอคบกับแฟนคนที่สองลูกก็เริ่มเปิดตัวเองเพราะรู้สึกอึดอัด ไม่อยากจะโกหกที่บ้านหลายๆเรื่อง ลูกเองก็อยากสบายใจ เลยพาแฟนเข้าไปกราบคุณพ่อคุณแม่ พอท่านรู้ท่านสบายใจไหม
ไม่สบายใจ
ลูกอยากสบายใจ เลยพาท่านไปกราบคุณพ่อคุณแม่ พอท่านรู้ท่านก็ไม่สบายใจถึงขนาดช็อก เสียใจมาก ซึม แล้วก็ไม่ได้พูดกับลูกไปหลายวัน คือไม่รู้จะพูดอย่างไร เพราะนึกว่าลูกเป็นผู้หญิง แต่ลูกก็ มีพฤติกรรมแบบผู้ชายก็ไม่รู้จะใช้ภาษาอะไรพูดมั้ง พอพูดกันเลยร้องไห้ดีกว่า ซึ่งคราวนี้คุณพ่อและของลูกเคยอธิษฐานว่า อธิษฐานดังๆให้ลูกฟังว่า ถ้ามีลูก ขอมีอยู่สองอย่างสาธุอย่าให้ลูกเป็นเลยหนึ่ง อย่าให้วิปริตผิดเพศเป็นกระเทย สองติดยาเสพติด ดังนั้นการที่ลูกเป็นเช่นนี้คุณพ่อจึงอับอายมากท่านทำบุญอะไรท่านอธิษฐานสองอย่างนะ สาธุขออย่าให้ลูกเป็นกระเทย สองอย่าให้ติดยาเสพติดเลย เพราะความรักลูก ทั้งคุณพ่อคุณแม่ขอร้องทุกอย่างให้ลูกเลิกเป็น จะเอาอะไรก็ยอม ทั้งไปบนบานศาลกล่าว ลูกก็ยิ่งรู้สึกผิด แต่ใจหนึ่งก็รู้สึกโล่งอกเพราะคิดว่าไม่ได้ทำอะไรผิด แต่คบผู้หญิงก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไร พอเห็นท่านเริ่มปลง แต่ลูกก็รู้ว่าในใจท่านก็ยังรับไม่ได้ ลูกก็เลย พาแฟนมาอยู่ด้วยที่บ้าน แปลกดี รู้ว่าท่านรับไม่ได้แต่พามา เรียกว่าได้คืบก็เอาศอกทีเดียว แทนที่ ลูกจะรู้สึกสำนึกกลับทำตัวน่าอายและเลวร้ายที่สุดในชีวิต ได้คืบเอาศอกอย่างนี้มันน่าจะให้ศอกจริงๆ ช่วงนี้ลูกได้ไปฝึกงานที่โรงแรม มีคนมาชอบลูกเยอะมากๆอย่างที่ตัวลูกเองก็งงเหมือนกันว่า คนที่เป็นแบบนี้ ชอบของแบบนี้มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นึกว่าเป็นเฉพาะลูกเอง ทำให้ไม่สนใจแฟนคนที่สองเลย จนทะเลาะกันบ่อยทั้งๆที่เขาก็เอาใจลูกทุกอย่าง ครูไม่ใหญ่ทึ่งตรงนี้ ภาพของแฟนทุกคน ประกวดนางงามได้ทั้งนั้นเลย แต่ก็แปลกดีเหมือนกันไม่ว่าจะคนที่หนึ่งคนที่สอง ประกวดนางงามได้ทั้งนั้นเลย ตอนนี้เองที่ลูกแอบไปคบกับพี่อีกคนเพราะความท้าทาย ลูกบังเอิญได้ยินว่าพี่คนนี้เกลียดลูกเกลียดคนที่เป็นแบบนี้ ลูกจึงอยากเอาชนะ เลยแกล้งไปจีบทั้งๆที่ก็ไม่ได้ชอบอะไรเขาหรอก จนตอนหลังเขาก็เลิกกับแฟนผู้ชาย ที่กำลังจะแต่งงานกันมาคบกับลูก แต่คบกันได้ไม่นานลูกได้แล้วก็ทิ้งเขาไป คนนี้คงเป็นแค่กิ๊กพักคบกันไม่นาน แล้วกุ๊กจะว่าอย่างไร ระหว่างนี้แฟนคนที่สอง ก็อยู่บ้านร้องไห้เสียใจทุกวัน พอคุณแม่เตือนก็โกรธอีกโอ้โห ท่านบอกว่าแค่ลูกเป็นแบบนี้ก็แย่พอแล้ว ยังเจ้าชู้คบทีละหลายๆคนอีก ลูกนอกจากจะไม่สนใจอะไรแล้วยังคิดว่าตัวเองนี่ช่างฮอตเหลือเกิน ทำให้พลอยทะเลาะกับคุณแม่บ่อยด้วย ทะเลาะกับพระอรหันต์ในบ้านนี่ บาปนะลูกนะจะไปเล่นกับไฟนะ ต่อมาลูกมาเจอผู้หญิงอีกคนที่โรงแรม ซึ่งก็คือแฟนคนปัจจุบัน ตอนนั้นเขาก็มีแฟนเป็นผู้ชายแล้ว เลิกกันเพื่อมาคบกับลูก ลูกรักแฟนคนนี้มาก ในที่สุดก็ตัดสินใจเลิกคบกับแฟนคนที่สอง และพาแฟนคนนี้มาอยู่ด้วย ปัจจุบันลูกก็ยังคบกันอยู่ได้4 ปีแล้ว ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนักเพราะเขาใจเย็น และยังช่วยกันทำมาหากินกันซะอีก เป็นอย่างดีทีเดียว ลูกรู้ว่าทั้งหมดทุกคนทรมานและเสียใจกับการกระทำของลูกมาก โดยเฉพาะกับแฟนคนที่สองลูกได้ยินว่าทุกวันนี้เขายังรักและรอลูกอยู่ กับแฟนทุกๆคนเมื่อเลิกกันแล้วลูกก็ตามขออโหสิกรรมมาตลอด เพราะรู้ว่าบาปกรรมมีจริง ทุกคนก็จะยอมยกโทษให้ จะมีก็พี่แต่เป็นกิ๊กที่ยังไม่ยอมยกโทษให้ เพราะเขาอับอายที่คนทั้งโรงแรมรู้เรื่อง หลายครั้งที่ลูกพยายามหาสาเหตุ ว่าทำไมลูกจึงเป็นแบบนี้ ทั้งนั้นที่ครอบครัวของลูกก็อบอุ่น คุณพ่อคุณแม่ก็รักและใส่ใจลูกลูกทุกคน ครอบครัวอบอุ่นแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ บางคนบอกเป็นเพราะการเลี้ยงดู จึงเป็นแบบนี้ แต่นี่ไม่ใช่แล้วเห็นไหม ไม่ใช่เรื่องการเลี้ยงดูแล้วแสดงมันทุกอย่างต้องมีเหตุแล้ว จะมีก็แค่ครั้งหนึ่งตอนที่ลูกอายุได้ประมาณ 9-10 ปี ที่คุณพ่อ เริ่ม นอกใจคุณแม่ ทำให้ครอบครัวมีปัญหามาก ตอนนี้เองที่คุณแม่เริ่มเข้าวัด และท่านก็เข้ามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นวัดทางภาคไหนๆแล้วท่านก็สอนให้ลูกรู้จักสวดมนต์โดยเริ่มจากการว่าจ้าง และสอนให้ทำความดีตลอด ทำให้ลูกๆมีธรรมะติดตัวอยู่ลึกๆต่อมาคุณแม่ได้มาเจอกัลยาณมิตรชักชวนท่านมาทำบุญที่วัดพระธรรมกายตั้งแต่เริ่มซื้อที่ดิน ก็คงจะผืนเนี้ยผืนใหญ่เนี่ย แล้วก็ทำบุญทุกบุญต่อมาเรื่อยๆ แต่ตอนนั้นทางครอบครัวและคนรอบข้าง ยังแอนตี้ที่วัดอยู่ ทำให้คุณแม่ไม่สามารถเข้ามาวัดอย่างเต็มตัวเท่าไรนัก จนคุณแม่เริ่มเข้าวัดมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เคี่ยวเข็นลูกๆตามไปด้วย แรกๆทุกคนก็ไม่ชอบแต่ก็ขัดไม่ได้ จนกระทั่ง ลูกมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่สวนมนาวัด ลูกยอมรับว่า พอกลับลงมาก็เปลี่ยนไปจากเดิมมาก เหมือนที่ใครๆชอบพูดว่า วัดพระธรรมกายชอบล้างสมองคน ไม่เฉพาะสมองเนอะล้างทั้งกะโหลกเลยแหละ ออกซิปงออกซิปุดล้างหมด ลูกจะเป็นเช่นนั้นจริงๆ พอลูกเปลี่ยนไป พี่สาวลูกก็แปลกใจมาก และเมื่อเขาได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัด ก็เริ่มเข้าใจวัดมากขึ้น น้องชายลูกดูภายนอกก็เป็นคนดีน่ารัก แต่เรียนที่ไหนก็ไม่จบสักที่ ทั้งดื่มเหล้าติดพนันบอล เพื่อนและผู้หญิงทางบ้าน กลุ้มใจมาก จนต้องส่งไปเมืองนอกก็เรียนไม่จบ เอาเงินที่คุณแม่ให้ไปน่ะไปเข้าคาสิโน จนวีซ่าไม่ผ่านต้องกลับมาเรียนที่เมืองไทยอีก จนกระทั่งน้องชาย ได้บวชธรรมทายาทรุ่นที่32หลังศึกใหม่ๆน้องของลูกดูเปลี่ยนไปทางที่ดีแต่ตอนนี้เริ่มกลับเข้ารูปเดิมอีก โดยเฉพาะเรื่องผู้หญิง ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มปลงว่า คงทำเวรทำกรรมกันมา ทุกวันนี้ตั้งแต่ลูกฟังธรรมะของหลวงพ่อก็หูตาสว่าง อยากหลุดพ้นเบื่อหน่ายโลกที่มีแต่ปัญหา ถึงแม้จะเป็นไปได้ยาก ที่เข้าถึงพระธรรมกายและดุสิตบุรี แต่ลูกก็จะพยายามอย่างถึงที่สุดค่ะ ถ้าพยายามแล้วก็ต้องสำเร็จนะลูกนะเพราะฉะนั้นต้องอาศัยความเพียรพยายามแล้วก็ทำให้มันถูกหลักวิชา เดี๋ยวทำได้ถ้าได้ทำเท่านั้นแหละ คำถาม โลกมีวิบากกรรมอะไรจึงต้องมาเกิดเป็นครึ่งหญิงค่อนชาย แล้วกรรมเบาบางหรือยังคะ ชาติหน้าจะเกิดเป็นชายจริงหรือหญิงแท้คะ บรรดาผู้หญิงทั้งหลายที่ลูกเล่ามาทั้งแฟนคนที่หนึ่งและแฟนคนที่สองต่างก็สวยแบบผู้หญิงดีๆ และมีแฟนเป็นผู้ชาย ทุกคนไม่ได้มีท่าทางวิปริตผิดเพศ แต่ทำไมจึงได้มาคบกับลูก เราต่างมีกรรมอะไรร่วมกันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาหรือเปล่าคะ และเขาเหล่านั้นจะตามลูกไปในภพชาติต่อไปอีกหรือเปล่าคะ สำหรับพี่ที่โรงแรมที่เขาไม่ยอมอโหสิกรรมให้ลูกจะมีผลต่อลูกและเขาอย่างไรบ้างคะ ลูกกับแฟนคนที่สามมีกรรมอะไรร่วมกันมาจึงได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ช่วยกันทำมาหากินและสร้างบารมีร่วมกัน ลูกควรดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรจึงจะดี ลูกกับพ่อแม่มีกรรมอะไรจึงได้เกิดมาร่วมกัน การที่ลูกทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเสียใจ และอับอายที่ลูกเป็นเช่นนี้จะเป็นผลกรรมติดตามลูกไปไหมคะ แต่การที่ลูกเป็นแบบนี้แต่ยังเป็นคนดี ลูกผิดหรือเปล่า และลูกจะได้ไปดุสิตบุรีกับเขาไหมคะ ตอนนี้ก็ไปดุสิตธานีก่อน คุณแม่ลูกมักจะชอบถูกคนอื่นหลอกเกี่ยวกับเรื่องเงิน ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เพราะทำกรรมอะไรกับคนเหล่านั้นมาและจะเจออีกไหมคะ คุณแม่เคยนั่งสมาธิแล้วเห็นโน่นเห็นนี่สังหรณ์อะไรก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ และชอบขนลุกเวลาพูดถึงบุญ ก็จะคิดว่าเทวดามาอนุโมทนา เป็นเรื่องจริงไหมคะ แล้วก็มีอย่างนี้หลายหลายคนเหมือนกันนะที่คิดอย่างนั้น <laughs> ทั้งชายลูกสร้างบาปกรรมมากมายในชาตินี้ทั้งต่อตนเองและพ่อแม่เขาจะตกนรกไหมคะ ทุกวันนี้ทุกคนก็พยายามช่วยเขาอยู่เราจะทำอย่างไรจึงจะสำเร็จคะ มันก็ต้องเริ่มต้นที่เราก่อนนั่นแหละ เราและครอบครัวสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร ทำไมพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ที่วัดทุกคน ถึงได้มีความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดี โอ้โหแฟนเธอทุกคนนี่ประกวดนางงามได้หมดเลย นี่ ชื่อเธอเป็นผู้หญิง รูปร่างเธอก็เป็นผู้หญิงนะ แต่ว่าเธอมีอัธยาศัยอย่างนี้ เรามาฟังฝันในฝันกันจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา
ี
ลูกมีความรู้สึกครึ่งหญิงค่อนชาย เพราะกรรมในอดีตหลายๆชาติที่ผ่านมา มีความเจ้าชู้ต่อเนื่อง ทั้งตอนเป็นหญิงและเป็นชายตามมาส่งผล แต่ตอนเป็นชายมีนิสัยเจ้าชู้มากกว่า กรรมเจ้าชู้เหล่านี้ มารวมส่งผลในชาตินี้ ในชาติที่แล้วเกิดเป็นผู้ชายแต่เคยมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวชเป็นฝ่ายส่งกำลังบำรุง มีนิสัยเจ้าชู้มาก เคยออกบวชตามพระราชาแต่ช่วงสั้น เพราะไม่อาจทนความคิดถึงสาวๆจึงลาสิกขาไปครองเรือน แต่ในระหว่างบวชก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมเต็มที่ บุญบวชช่วงสั้นหลายชาติตามมาอุ้มไว้ไม่ให้ไปอบาย แต่ส่งผลให้มาเป็นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ละจ้ากรรมของลูกยังมีลักษณะอย่างนี้อยู่คือเป็นทอม แต่ถ้าลูกตั้งใจจะพ้นจากกรรมนี้จริงๆนะลูกจะต้องตัดใจหักดิบในชาตินี้ แล้วก็ต้องสร้างบารมีอย่างกลั่นกล้าในทุกบุญจนหมดอายุไข ต้องเบื่อหน่ายในสิ่งที่ลูกเป็นอย่างในปัจจุบันนี้ อย่างแท้จริงจ้ะ แฟนผู้หญิงคนที่หนึ่งและคนที่สองที่ผ่านมา ที่เป็นปกติแต่มาคบกับลูกเพราะคำอธิษฐานในอดีตของลูกตอนเป็นผู้ชาย ทำบุญเมื่อใดมักอธิษฐานให้สาวๆมาหลงรักหลงไหล เป็นคำอธิษฐานที่เจือด้วยความกำหนัดยินดี ส่วนผู้หญิงคนนี้มาคบไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวร แต่เขามีกรรมจะชู้คล้ายลูกติดมาแต่กรรมเบาบางลงแล้ว ถ้าเกิดมีการผูกเวรกันกับลูกสาวๆเหล่านี้มีสิทธิ์ติดตามไปในภพเบื้องหน้าจ้ะ สำหรับพี่ที่โรงแรมไม่อโหสิกรรมให้ลูก จะทำให้ผูกเวรกันไป เป็นศัตรูที่ไม่ชอบหน้ากันข้ามชาติ ลูกต้องพยายามไปขออโหสิกรรมกับเขาให้ได้ ลูกกับแฟนคนที่สามต้องมาใช้ชีวิตและสร้างบารมีร่วมกัน เพราะในอดีตตอนลูกเป็นทหารพระราชา เขาเป็นหนึ่งในแฟนสาวของลูก เคยมีบุญเก่าที่เคยทำร่วมกันมาบ้าง ดังนั้นเวลาอยู่ด้วยกันจึงมีความสุขและสบายใจกว่าคนอื่น ถ้าจะแก้ไขให้ลูกตัดสินใจอย่างเด็ดขาดโดยให้เลิกอยู่กันแบบแฟน แต่อยู่ร่วมกันแบบกัลยาณมิตร แล้วทำบุญทุกบุญอย่างเต็มที่ก็มีสิทธิ์กลับไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษด้วยกันทั้งคู่จ้ะ แต่ถ้าไม่เลิกใช้ชีวิตอย่างนี้ จะไปได้อย่างมากก็แค่จตุมหาราชิกา ไม่อาจไปสูงกว่านี้ได้ แม้ทำบุญมากเพียงใด เพราะชั้นอื่นเขาไม่มีอย่างนี้ <laughs> แต่จตุมหาราชิกามีพวกครึ่งค่อนอย่างนี้เยอะ เราจะนึกภาพไปออกเลยครุฑ ที่ครึ่งค่อนอย่างนี้เป็นอย่างไร นาค ยักษ์ คนทัน คนทันยังพอนึกได้บ้าง ลูกมาเกิดกับพ่อแม่ปัจจุบันเพราะทำบุญร่วมกันมาในอดีต ถ้าลูกไม่เลิกนิสัยอย่างนี้ลูกจะไม่ได้เจอแม่ ที่มีนิสัยประเสริฐอย่างนี้อีก แม่ที่ประเสริฐอย่างนี้หายากเพราะท่านชวนลูกเข้าวัดสร้างบารมี ภูมิเทวาเหมือนกัน คือบุญก็ไม่ค่อยได้ทำแถมทำกรรมอย่างนี้อีกเนี่ย เศษกรรมเนี่ยโอ้ แปลกดี คุณแม่ลูกมักเจอคนหลอกเอาเงินทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ เพราะปัจจุบันท่านเป็นคนใจอ่อนใจดีและมีเชื้อในอดีตแบบนี้อยู่บ้างแต่ไม่หนักหนาอะไร ดังนั้นชาตินี้ให้ท่านตรวจสอบดูแลเรื่องเงินและงานให้ดี เพราะอาชีพรับเหมาก่อสร้างมักจะเจอคนประเภทเสือสิงกระทิงแรดยา คุณแม่เป็นคนใจบุญและมากด้วยศรัทธา หลายครั้งทำให้บุญในตัวเตือนท่านทำให้เกิดลางสังหรณ์บางอย่างที่ถูกต้อง พื้นฐานน้องชายเป็นเด็กดีแต่ขาดดวงวิญญาณในการคบเพื่อน จึงทำให้เขามีพฤติกรรมเช่นนี้ ให้พยายามเป็นกัลยาณมิตรให้เขาต่อไป ด้วยใจที่เยือกเย็น อดทนมีเหตุมีผลและหาเพื่อนดีๆให้เขาคบ ลูกและครอบครัวสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง บางท่านก็ทำตามอารมณ์บางท่านก็เต็มที่ แต่ก็ติดตามสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายชาติ ทำให้มีเชื้อสายทำให้พระอาจารย์เจ้าหน้าที่วัดทุกคนคุ้นเคยและเกื้อกูลกันจ้า